สำหรับ quest มาม่าช้อปปิ้งที่ผ่านมาครับมาม่าได้เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้ง และยังได้แสดงศักยภาพบริหารการจัดการให้มาดามได้เห็นด้วยครับ ผลงานของมาม่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับมาดาม
ก็คือการแข่งขันมาม่าช้อปปิ้งที่ผ่านมานะคะ เราดูการบริหารเวลา การใช้เงิน การแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่แล้วก็เวลาด้วยค่ะ ที่ตัดสินว่าใครทำได้ดีที่สุด
คิดไหมว่าติด top three ไม่ค่ะ ดูจากการคอมเมนต์ของมาดามน้องลูกตือแล้วก็ใด ๆ แล้ว คิดว่าน่าจะไม่ค่ะ
โอ้ยอย่าไปคาดหวังว่าเราติด top three นะคะ เพราะเราโดนมาดามป้าตือยำเละเลยค่ะ ไม่มีอยู่ในหัวสมองเลยค่ะ
จริงๆ อยากบอกเลยว่า คนที่เป็น top เนี่ย โดดเด่นมาก มาดามทั้งสามเห็นพ้องต้องกันกับมาดามป้าตือนะคะ อันนี้โดยที่ไม่มีข้อต่อแย้งใด ๆ เลย
ก็ฉันนั่นแหละมันโดดเด่นมากจริงๆนะฉันก็คือแบบมันก็มั่นใจจริงๆว่ายังไงก็ต้องเป็นหนึ่งใน top three แน่ๆ
มาม่าที่เป็น top three คนแรกก็คือ มาม่าเกี๊ยวค่ะ
โอ้โหแบบดีใจมากๆแบบกรี๊ดมากๆในใจมันแบบว้าวแบบมันดีใจมากๆเลยที่แบบมันเป็นเรา
เอาไปเลยมาม่าเกี๊ยว เอาไปเลย
โอเคมากๆ มันเลิศมาก perfect ใสๆ ชอบ
คือต้องบอกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ คือเลือกแล้วก็คืออยู่แล้วก็ตามโจทย์เลย
มันเหมือนกับครั้งนี้เราดึงศักยภาพของตัวเองความสามารถของตัวเองที่มีออกมาโชว์หลังจากที่เข้าห้องคัดออกไปแล้วก็เป็นแบบครั้งนี้ที่แบบเหมือนแบบ เอ้ยนี่แหละมันทำได้แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจมากๆ
ถ้าถามแพนว่า top คนต่อไป top 2 และ 3 จะเป็นใคร ไม่มีค่ะ
ไม่รอดเลยสักคน <laughs> ต้องไป sassy กันต่อค่ะ
บ่ได้เขาจักคนค่ะ เกิดอาการนาลาค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าทุกคนต่างมีบาดแผลคนละเล็กคนละน้อย มีความสูสีเท่าเทียมกัน เราจึงคิดว่าวันนี้ควรมี top 3 แค่คนเดียว เราจะไม่หาใครขึ้นมา ถ้าเราไม่เห็นว่าสมควรที่จะมี เพราะฉะนั้นไม่มีก็คือไม่มีค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มาม่านวลตบมือคนแรก ดีใจเหรอครับ
เพราะว่าจะต้องไปแข่งกันต่อ
ที่มีคนแข่งมากขึ้น
พอรู้สึกแบบประทับใจในการตัดสินของมาดาม อาทิตย์นี้แหละมาดามตัดสินได้ fair game ที่สุดค่ะ
เพราะฉะนั้นมาม่าอีก9คนที่เหลือจะต้องพิสูจน์ตัวเองในการบริหารจัดการอีกครั้งผ่าน Sassy Fight ที่มีชื่อว่า Sassy Traveling ครับ
Sassy ครั้งนี้ก็นะคะ ก็จะเป็น Sassy Covering ฉันได้ยินโจทย์แล้วฉันก็ปวดหัวมากนะ ไม่ใช่ทาง
ในการเดินทางแต่ละครั้งแน่นอนครับมาม่าจะต้องมีการจัดกระเป๋าเพื่อเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้พร้อม อาจฟังดูเป็นเรื่องที่ง่ายและใกล้ตัวนะครับแต่ผมเชื่อว่าการแพ็คกระเป๋าจะทำให้เราเห็นศักยภาพว่ามาม่ามีการจัดการที่ดีหรือไม่ครับ ก่อนที่เราจะไปแข่ง Sassy Five กันนะฮะผมขอแนะนำ expert ในวันนี้ ผมขอต้อนรับนะครับคุณสถิตาชูโชติหรือพี่มิครับเชิญครับ พี่มิครับมีประสบการณ์เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมา 14 ปีเดินทางมาแล้ว100 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับปัจจุบันยังเป็นวิทยากรรับเชิญและมีช่อง YouTube ชื่อว่าคาปูชิโน่ที่มียอดผู้ติดตามหลายแสนคนครับ
การเดินทางเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการแพ็คกระเป๋าอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไข สิ่งที่เราต้องรู้ ว่าเราเดินทางยังไงขึ้นเครื่องบินแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีข้อจำกัดและในแต่ละอย่างนะคะ น้ำหนักกระเป๋าเป็นยังไง เราเดินทางกับสายการบินแบบไหน น้ำหนักก็จะแตกต่างกันไปละ อะไรบ้างที่เราห้ามหิ้วขึ้นเครื่องบิน อย่างเช่น พวกอุปกรณ์อันตรายต่างๆของเหลวที่มีน้ำหนัก เกิน 100 ml แบบนี้ power bank ต้องมีการระบุมิลลิแอมอย่างชัดเจน ปริมาณนะคะก็คืออยู่ที่ 30,000 ถึง 32,000 มิลลิแอมแต่ว่าของมีคมต่างๆเนี่ยก็คือห้ามเลยค่ะ
ข้อห้ามพวกนี้สำหรับการเดินทางก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะคะสำหรับการที่เราจะต้องขึ้นเครื่องเดินทางไปนะคะแต่อันเนี้ยมันก็เป็นบททดสอบที่จะทดสอบความสามารถของเรา ดีเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากได้เคล็ดลับจาก expert ไปแล้วก็ได้เวลาแข่ง Sassy Five กันแล้วนะครับ โจทย์ของ Sassy Traveling มีอยู่ว่ามาม่าจะต้องจัดกระเป๋าเดินทางทริป 3 วัน 2 คืนสำหรับไปงานแต่งงานที่จัดบนดอยทางภาคเหนือ ที่มีอากาศอุณหภูมิประมาณ 10 องศาครับ โดยมาม่าจะนำกระเป๋า Carry On ขึ้นเครื่องไปใบเดียวเท่านั้น และกติกามีอยู่ว่า มาม่าจะต้องจัดของใส่กระเป๋าที่กำหนดให้และน้ำหนักของกระเป๋าจะต้องไม่เกินกำหนดที่จะถือขึ้นเครื่องได้ มาม่าจะต้องเตรียมของให้พร้อมครับสำหรับไปงานและเที่ยวบนดอยต่อด้วย มาม่าจะทำ Sassy Five ทีละ2คนโดยมีเวลาคนละ5นาที และ Sassy Five ครั้งนี้ มาดามจะตัดสินผลงานเป็นรายบุคคลครับ ทราบกติกากันแล้ว เรามาฟังเกณฑ์การตัดสินกับมาดามกันบ้างเชิญมาดามแพนครับ
ต้องเลือกสิ่งที่จำเป็นจริงๆที่สามารถอยู่ในกระเป๋าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ทำความสะอาดรวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ต้องมีแต่ต้องอยู่ในเกณฑ์
เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างที่เราจะต้องเตรียมไปเพื่อไปงานแล้วก็ใช้แบบชีวิตประจำวันด้วย3 วัน 2 คืนเตรียมให้ พอนะคะ และสุดท้ายนะคะมาดามจะดูการบริหาร พื้นที่ในกระเป๋าด้วยและมีการจัดวางอย่างไรให้หยิบออกมาใช้ได้อย่างสะดวกหรือเปล่า
วันนี้แม่คิดว่าไม่มี overload ค่ะ เพราะมีความรู้แล้วค่ะ 7 กิโล ง่ายๆ จาก expert คุณมี
ในการทำ Sassy Fight ครั้งนี้ที่กลัวที่สุดคือทำไม่ทัน
การจัดกระเป๋าครั้งนี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะวุ่นวายแค่ไหน ตื่นเต้นแค่ไหน เป็นระเบียบแค่ไหน เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ เดี๋ยวเชิญมาม่าทั้ง 9 คนนะครับ ไปเตรียมตัวแข่ง Sassy Fight ได้เลยครับ
วันนี้จะแบบ <laughs> ทำตัวเป็นตาชั่งอย่างดี ไม่ค่ะ ต้องไม่ overload
ก็ สู้ๆนะคะ พอดี ของเราเดินทางบ่อยอะค่ะ รอบเนี้ยจัดกระเป๋าบ่อยมาก
เจอกันนะคะ เจอเจ้าแม่ Sassy Fight กันค่ะ